หลวม เจ็ดศูนย์สองแปดอ่ะคันต่อไป จี พี เอ็กซ์ Legend สองห้าศูนย์ค่ะ จบปี สองพันสิบเก้า ของมาโดยปี สองพันสิบเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย โลคันนี้ค่าเจ๊เก้าร้อยเจ็ดบาทอ่ะโช้คหลังเปลี่ยนมานะแฮนด์เปลี่ยนมานะรอยขูดขีดรอบคันค่ะอ่ะรถผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ สามหมื่นสี่พัน ค่ะ สามหมื่นสี่พัน มาค่ะ สามหมื่นสี่พัน ค่ะ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นสี่พัน ค่ะ สามหมื่นสี่พัน ที่พี่เสื้อลายค่ะ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นห้าพัน ออนไลน์มาจ้ะ สามหมื่นห้าพัน ค่ะ สามหมื่นห้าพัน ที่ออนไลน์นะ สามหกค่ะ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วค่ะ สามหมื่นเจ็ดพัน ที่ออนไลน์นะคะ สามหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ สามหมื่นแปดพัน ออนไลน์มาค่ะ สามหมื่นเก้าพัน ค่ะ สามหมื่นเก้าพัน สี่หมื่น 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 ที่ออนไลน์นะคะ สี่หมื่นบาทค่ะ สี่หมื่นบาท สี่หมื่นบาทอยู่ออนไลน์ค่ะ สี่หมื่น สี่หมื่น สี่หมื่นในไลน์สามให้สี่หมื่นหนึ่งแล้วค่ะ สี่หมื่นหนึ่ง สี่หมื่นหนึ่งออนไลน์นะคะ สี่หมื่นหนึ่งค่ะ สี่หมื่นหนึ่ง สี่หมื่นหนึ่งที่ออนไลน์ท่านนี้ค่ะ สี่หมื่นสองมาแล้วค่ะ สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสามในไลน์มาค่ะ สี่หมื่นสาม สี่หมื่นสามรับในไลน์มาก่อนนะจ๊ะ สี่หมื่นสามค่ะ สี่หมื่นสาม สี่หมื่นสามอยู่ที่ในไลน์นะออนไลน์ต้องสู้มาใหม่ สี่หมื่นสามค่ะ สี่หมื่นสาม สี่หมื่นสาม สี่หมื่นสี่ออนไลน์ค่ะพี่ สี่หมื่นสี่ค่ะ สี่หมื่นสี่อยู่ที่ออนไลน์ค่ะ สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นสี่จะขายออนไลน์แล้วค่ะ สี่หมื่นสี่ขายออนไลน์นะคะ สี่หมื่นสี่พัน บาท ออนไลน์ได้ค่ะ สี่หมื่นสี่